กลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับ สี่แยกคลองสานถนนลาดหญ้าเขตคลองสานกรุงเทพมหานครนะครับ เราอยู่ในมหกรรมมวยโลกรวมพลังไทยเทิดไท้องค์ราชันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ มวยก็ผ่านไปแล้วสี่คู่
ครับเดินทางมาถึง
น็อกทุกคู่นะครับ
คู่ที่ห้าของรายการในวันนี้ครับนี่เป็นการเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับระหว่างนักมวยทางด้านมุมแดงคือเพชรชุมพล ส.วิเศษกิจ พบกับยอดแสนเก่งเกียรติมั่งมีครับ กำหนดหกยกครับ ถือว่าเป็นมวยในพิกัดรุ่นเล็กที่สุดของการแข่งขันในวันนี้เลยนะครับเพราะวันนี้นี่หมายมากันมวยใหญ่รุ่นใหญ่ทั้งนั้น
ครับ
มีคู่นี้แล้วครับหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์
พิมพ์นิยมนะครับรุ่นนี้ครับ
ใช่
ร้อยสิบห้าร้อยกึ่งกลางระหว่างสิบห้ากับสิบแปด
ครับซึ่งการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับ นอกจากจะ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดจนหน่วยงานราชการและเอกชนต่างๆแล้วนะครับยังต้องขอบคุณข้อมูลในการบรรยายไปยังบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชนหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวันมวยสยามรายวันและนิตยสารมวยสยามรายสัปดาห์ครับตลอดจนมวยโลกและพลาดไม่ได้ครับมวยสยามเอ็กซ์ตร้าฉบับที่แปดนี่วางแผงแล้วครับต้อนรับปีใหม่
เชิญคุณลูกเกดครับ
และในวันนี้นะคะเราต้องกราบขอบพระคุณท่านพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในการถ่ายทอดสดมวยโลกพระเจ้าตากในวันนี้กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะท่านพลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์ค่ะ
ครับแล้วเราก็ คาดว่าในปีหน้าและปีต่อๆไปใน งาน
ติดตามผลงานกันนะ
นมัสการนะครับในงานสักการะวิญญาณท่านพระเจ้าตากนี่ก็น่าจะได้รับการสนับสนุน
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> โปรโมเตอร์ลูกเกดจัดเหมือนเดิมนะครับจัดทุกปีนะครับ
ครับ
จัดทุกครั้งก็ยิ่งใหญ่นะฮะ ในปีหน้าติดตามมาได้นะครับผลงานของวงสาโรจน์มีเดียจำกัดนะครับโปรโมชั่นใหม่
จะบอกว่าโปรโมชั่นใหม่ไม่ได้โปรโมชั่นเก่าแล้วประมาณอยู่นานแล้วนะครับต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นโปรโมชั่นที่มีผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาพอสมควรแล้วแล้วก็
จะ โปรโมชั่นเก่า กลับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง comeback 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 ครั้งนี้นี่โอ้โหแข็งแรงมากเลย
ครับ ใช่
อ่าเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนเต็มที่นะฮะ
ครับก็ยี่สิบปีแล้วเหรอครับทางด้านของวงสาโรจน์มีเดียเนี่ย
ยี่สิบปีนะครับ แม่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเลย
ใช่ครับ และแป๊บเดียวนี้ลูกเกดยังสาวยังสวยอยู่เลยนะยี่สิบปีผ่านไปแสดงว่าเวลาไม่เปลี่ยน
ครับ ฮะ
เอาละครับยกที่หนึ่งบนเวทีซ้ายกับขวาครับทางด้านมุมแดงนี่เพชรชุมพล ส.วิเศษกิจในมวยซ้าย ขยับเดินเบียดเข้าไปในขณะที่ยอดแสนเก่งเกียรติมั่งมี ถนัดขวาครับมวยขวา ก็ถ้าเทียบตามชื่อ ที่ได้รับมานี่กระดูกการผ่านมวยนี่น่าจะอยู่ที่ทางด้านของยอดแสนเก่งเลยครับเจอมวยมาเยอะผ่านกระดูกมวยมาพอสมควร เดินสายไปชกต่างประเทศมาก็บ่อยครั้งเลยครับ ในขณะที่เพชรชุมพลสวิเศษกิจ แม่ ดูลำหักลำโค่นมั่นใจในพลังกำปั้นครับเดินเบียดเข้าไปซ้าย จิ้มตรงๆเข้าไปแย่ขวานำร่อง โยกเบียดเข้าไป ยอดแสนเก่งยัง เน้นการปิดป้องยังโยกหาจังหวะไปเรื่อยๆครับหมดยกแรก เราก็จะชมกันไปเลยนะครับในช่วงนี้นะครับชมบรรยากาศภายในเวทีชมกันถึงการแก้เกมของบรรดาพี่เลี้ยงทีมงานด้วยนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ โดยเฉพาะผลงานของ วงสาโรจน์
ครับแล้วก็กลับมา
มีเดียครับโปรโมชั่น
ครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับยกที่สอง ขยับเดินเบียดเข้ามาครับเพชรชุมพลสวิเศษกิจฝ่ายแดง ยอดแสนเก่งเกียรติมั่งมีแม่กาด นั่นครับพยายามจะบวกขวาสวนแต่ว่าซ้ายลำตัวเน้นเป้าใหญ่อีกแล้วครับเพชรชุมพลตัดลำตัวแม่
มีโอกาสไม่ครบยกครับ
จะไปไม่ลามาไม่ไหวหรือเปล่าครับยอดแสนเก่ง
โอ้ย เอา
โอ้
ดู
ดูครับยัดลำตัวเข้าไป
อ่อนลงไปแล้วอ่อนแล้ว
โอ้
ลงเลยครับ
ยังสู้ครับยังสู้
ครับ นับนับก่อน
แม่เล่นมาไม่ให้ไม่ให้ตั้งตัวอย่างนี้แม่เปิดตำราไม่ทันไงยอดแสนเก่งบอกงั้น
<laughs> ไม่ตั้งตัวเลย ครับ จะประเด็จศึกเลยหรือเปล่าครับอยู่ที่เพชรชุมพลเลยนะครับ อัดขวาไปทีหนึ่ง
ฮุกขวา ใช่ครับยอดแสนเก่งว่ายังไงครับโดนซ้ายตัดลำตัวเข้าไปอีกซ้ายลำตัวเข้าไปทีชักงอแล้วครับ
หันข้างหันข้างสู้ครับ
แม่ดู
หันข้างสู้
พยายามจะกัดฟันบวกมาเหมือนกันครับเจอซ้ายลำตัวเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้ลงเลยแล้วค้รับ
โอ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว จบข่าวทรบห้าไปเลยนะครับยกที่สอง
แม่ดูแล้ว อาการไม่ดีซะแล้วครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกสักครู่นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูผลการแข่งขันกันอย่างเป็นทางการครับ
ดูครับภาพช้าอีกครั้งครับ จังหวะเผด็จศึกของเพชรชุมพลครับ ซ้ายผ่านตลอดครับ ย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ รามาชาเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีมวยชั่วคราวนะครับ เขตคลองสานกรุงเทพมหานครครับเพชรชุมพลครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สอง โชว์ฟอร์มกันอย่างสวยสดงดงามนะครับ